พาเพื่อนๆเดินชมหมู่บ้านชนบทกลางหุบเขา ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากฝนหยุดตกใหม่ๆครับ เป็นหมู่บ้านคนเมืองที่ส่วนใหญ่ย้ายมาจากอำเภอดอยสะเก็ดตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่มาเก็บเมี่ยง แล้วตั้งรกรากกันอยู่ตรงนี้เลยครับ บ้านสร้างตามไหล่เขาเล็กๆในหมู่บ้านจะหาที่ราบได้ยากมากเลยครับ ช่วงหน้าหนาวจะหนาวมาก เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่พื้นที่มีจำกัดจะขยายไม่ได้อีกแล้วครับ หมู่บ้านที่พาเพื่อนเดินเล่นอยู่ในวันนี้คือบ้านห้วยน้ำเย็น เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ไปม่อนเงาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลูกไหนที่ขึ้นเฉพาะบนดอยปลูกกันข้างบ้าน เริ่มสุกแล้วครับเพื่อนๆเก็บลูกไหนกินกันสดๆไปเลยนะครับ